โอ้ย โอ้ย ปลาเนี่ยตัวใหญ่หรอวะ เครื่องกั้นเบ็ดครับเป็นงูวะ โอ้ยโอ้ยอันนั้นมีตัวอันนั้นมีตัว โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ยอะไร มีตัววะ เฮ้ยมีตัวอยู่นี่ โอ้ย หลังนี่ครับ เป็นอย่างง้อวัน ยังอยากเป็นงูอยู่ ครับสวัสดีครับผม looktoowan ครับผม มันนี้ก็พามาใส่เบ็ดคือเก่าครับนี่ แต่มันนี้เข้ามาใส่ไงเนี่ยเพราะใส่เหยื่อเขียดครับ เบ็ดใส่บ่เบ็ดครับนี่มันเขียดก็จะเบ็ดก็เลยมาเอาจงพยายามกลับเดียว ก็สิขึ้นไปไต่อีกครับผม ก็ใส่เบ็ดประมาณห้าสิบลังแหละ มาลองใส่เขียดเบิ่งครับเพราะว่าล่าสุดมันทรงมี ปลาคอมันทรงตัวใหญ่เนี่ยนะครับก็เลย เอาเขียดมาลองเบิ่ง แต่ก็ขยับมาใส่ทางใหม่ครับ เรามันมองนี่เขาเจ้าใส่ไปแล้วครับบ่แน่ใจว่าสิยังเหลือปลาให้เราบ่ ก็เดี๋ยวเอาไว้รอลุ้นรอติดตามไปนำกันครับผมถ้ามี เหตุการณ์อิหยังตอนผมยามกลับผมก็สิถ่ายให้เบิ่งเนาะ ก็เอาไว้ถ่าลุ้นนำกันครับผม นี่ครับหลังแรก อุ้ย อุ้ย ปลาเนี่ยตัวใหญ่หรอวะ เครื่องกั้นเบ็ดครับเป็นงูวะ โอ้ย เอาผมเถอะ
หยัง หยังเนี่ย
เออมันมี มันติดปลาแล้วเนี่ย มันหลุดแล้วบ่เนาะ โอ้ มันยังวะ <laughs> มันก็ยังกบดีละ มันแมนอยู่บ่วะ มันก็มันคือจังบ่คอ <laughs> คือสิ ตื่นยุบแล้วแม่ อุ้ย สิเป็นกบเลย <laughs> อีหยังวะเนี่ยบู๊เป็นตัวตัวใหญ่แท้ ผิดคิวผิดคิวครับรอบนี้ บู๊ย นี่ครับ เนี่ยมันติดกับเงา ตัวแรก ปลาตัวกบ <laughs> ตกใจเว้ย นึกว่าปลาส่วนลงไปก็เป็นจังซี่วะ ปลาตัวกบ <laughs> นี่ครับตัวกบเอียบเลย โอ้ เตือน ผมเศร้าลงไปแบบมันบ่แม่นปลาไหมเลยตกใจ โอ้ยหักขาเลยมัน โอ้หักขาอะไรเลยครับ โอ้ โอ้บ่มีสิทธิ์หักเลย เอามาดู โอ้ถุงเขียว นี่ครับเตรียมแล้วก็ <laughs> บักแง่เลยบักเอียบเลยนี่ โอ้หักขาบ่ได้เลย โอ้บ่ต้องหักมันละ เอาเอาอีจอไว้นี่มัน คุณถือ จับมัน บ่ออกนี่ จังเด้มากินเขียด โอ้ยว่าจิบ่ออกปลาคอใหญ่ โอ้ ปลาคอแต้มแรกครับนี่ เอา ตัวแรกแหกมัน ก็ผมก็ยามกลับมาเรียบร้อยแล้ว บ่มีหยังเลยครับ สิคือบ่บูมื้อนี้แต่เซียนแจ็คล่อใส่เหยื่อจิเลียด ล่อได้สามแต้มอิ่มๆแล้วไป โอ้ พลาดแล้วปะ <laughs> แต่นี่เอาได้นี่อยู่ บักเอียบเลย <laughs> หักขาก็บ่ได้เว้ย <laughs> เดี๋ยวก็สิเอาขึ้นไปเลยนะครับนี่กบตัวนี้ ขึ้นไปกินข้าวนำพอดีครับ กับไต่เขียด <laughs> ก็เอาไว้เจอกันตอนลงมายามครับผม ครับกะ ดึกแล้วครับมื้อนี้ <laughs> เกือบห้าทุ่มแล้วมั้งนี่ ประมาณสี่ทุ่มครึ่งครับ เดี๋ยวพามายามเบ็ดครับบัดนี้ เหยื่อเขียดนี่คือบ่บูครับ อืม คือ ตอนยามกลับคือบ่มีอิหยังเลย เบ็ดก็บ่ได้ลุ้นบ่ได้ลุ้นดอกเดี๋ยวไป แบบตั้งเสลายอยู่ โอ้ยังคือเก่าเลย ปลายังมากินเบ็ดบ่คือ ก็เดี๋ยวสิไปใส่เพิ่มอีกครับพอดีเอาเขียดมาอยู่ เอา เดี๋ยวถ้า เกิดว่ามีเหตุการณ์หยังเดี๋ยวผมก็จะถ่ายให้เบิ่งครับผม เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อนี่ก่อน เอา มาแล้วครับตัวแรก เขามาฟังสิผมนึกนึกว่าปะเอ๊ะนึกว่างู นี่ ไข่อยู่ตัวนี้ ตัวแรก โทษโทษ เอานี่ครับตัวแรกเขา แหกมัน ปากกาว่าสิมาเอาบิ๊กบิ๊กบ่มีเลยตัวนี้ คือปลายังบ่กินบ่ โอ้ยหลังนี้หลุดครับ อืม โอ้ยหลังนี้ครับ โอ้ยอย่าปลาตาย โอ้ยสิแม่นมันตายแล้วครับ แม่นตัวบักใหญ่ เฮ้ยตายไปวะ บุ้ยอุ้ยยังมาตาย เอาแล้ว นี่ละ ใส่นี่ละใส่เข้าตามมาครับ โอ้ หืม โอ้ยตัวบักใหญ่ไหมครับ สิว่าเครื่องโล่อยู่นี่ ซ้ำแขนเลยล่ะแขนโป่งเลยนี่ แต่ว่ามันตายไหมโอ้เสียดาย เดี๋ยวยามเสร็จก็จะได้เอาขึ้นไปให้แม่นะครับนี่ เพราะว่ามันจะเน่า เดี๋ยวเรือเป็ดอีกหลายครับ หาเทีย มีอีก นี่ละใส่นี่ละ ถือว่าสมหวังอยู่ ได้จับอยู่ แต่ว่า มันตายแล้ว โอ้เขียดตัวนี้ตัวใหญ่นะ ครับตอนนี้ก็ ผมก็ใส่เบ็ดใกล้สิเบิดละ <laughs> เดี๋ยวอยู่หากันแต่ใส่ไปสักพัก ไปเห็นเบ็ดเพิ่นครับไปใส่ขางเบ็ดเพิ่น ได้กู้กันมาสองสามหลัง เพิ่นก็ใส่เพิ่นใส่ทาง ทางที่เข้ามาล่าสุดนี่นะครับ คลิปล่าสุดนี่เลย เพิ่นใส่หมองเขาผมว่าจะไป หยอดไว้หาเทียมมันมี ตัวเท่าเพิ่นใส่ดอกมีปลาที่เบ็ดเพิ่นนำนี่ครับ ปลาคอ ยังว่ายังมีปลาอยู่ทาง นี่ก็ ยามกลับทางเก่าครับ แต่ว่าเหยื่อนี่นี่ กินยากๆดอก ได้พอหาโตบ่มื้อนี้ พอเห็นปลาสองโต แต่หั้นกินมัน มันตัวใหญ่ครับมันติดมันตัวใหญ่ อ่าเดี๋ยวผมก็สิ ใส่ ไปนำนี่ล่ะ ครับตอนนี้ก็ หกทุ่มกว่า มา พาเบิ่งอีกจักรอบครับผมสิเป็นจั่งใดอีกรอบหนึ่ง แต่ปลา ส่งมิดครับ <laughs> เหยื่อนี่เส้นแจ็คเพิ่นได้หลายเลยครับ อุ้ยอุ้ยอันนั้นมีตัวอันนั้นมีตัว โอ้ โอ้ โอ้ย ลงไปเนี่ยเนี่ย มาขึ้นมา โอ้ยคือลงคอเลยบัดนี้สิบ่ตายอีกบ่น้อบัดนี้ นี่ครับสวยอยู่ตัวนี้ เอา มาครับนี่ตัวแรกแล้ว ใส่สวยอยู่ ตัวครับ ว้ายตัวน้อยแหละ โอ้ยได้อยู่ เอา แต้มสอง รอบนี้ นี่นี่ นี่บ่ตัวบ่คอติดเหยื่อเขียดนะ กะว่าสิมาออกบักใหญ่ๆ <laughs> อ๋อ นับคือกันล่ะนี่ อ๋อ หลุดพอดีครับ ทันได้ก็เอาเด้เมื่อกี้นี่ นี่ใส่สวยอยู่ครับนี่ โอ้ย เขียดยังบ่นั้นเลย เขียดยังบ่หลุดอยู่ครับ นี่มันสวยสำหรับมัน <laughs> เหยื่อเขียดแล้วบ่ฮึ เหยื่อเขียดนี่มันต้องใหญ่กว่านี้ดิ โอ้ย เอา ถือว่า ตื้มกัน ครับกาเบิดแล้วครับเบ็ดเฮา กะเห็นสามแต้มครับ รอบนี้ ปลา รู้สึกว่ามันมีอยู่ครับ แต่มันคือบ่กินเหยื่อวะนี่ แต่ว่าเหยื่อนี่มันก็ กินยากยากเนาะ ก็คิดว่าถ้ากินก็อยู่ตัวใหญ่ๆ แต่มันก็ ใส่ ใส่ก็บ่ต่างกันจาก เหยื่อนั่นครับ เหยื่อเขียด เอ้ย เหยื่อเหยื่อจิ้งหรีดนะครับ ผมว่าเราก็ได้ใส่นี่แหละ ส่วนหลาย ก็มีตัวใหญ่แหน่อยู่ เพราะว่ามื้อวานนี่มื้อก่อนนี่ที่เรามา ก็เดี๋ยว ก็เดี๋ยวท่าเบิ่ง รอติดตามเบิ่งตอนเช้าครับผม สิ สิมีโตบ่ ปลาอาจจะกินดึกๆก็ได้ครับ ถ้า ตัวนั้นบ่ตายก็ถือว่าโอเคอยู่นี่มื้อนี้ ไซส์นั้นบักใหญ่ๆตายเบิดนี่ สิครึ่งโลขึ้นอยู่ครับนี่ ผมย้านมันเน่าอยู่นี่สั่วจะฮอดตอนเช้า เพราะว่ามัน แต่ว่าอากาศมันเย็นอยู่ครับอาจจะบ่เน่าดอก อาจจะได้เฮ็ดแดดเดียวอยู่ เอา อะ ผมก็สิยามกลับครับบัดนี้ ถ้าเกิดว่ามี เหตุการณ์หยังเดี๋ยวก็สิถ่ายให้เนาะ ครับกะ ตอนนี้ก็ตีสี่ครึ่งครับผม กะมันส่งเป็นลมเป็น ฟ้าฮ้องมาครับทั้ง ลมมาเมื่อกี้นี่ ก็เลยพากันในฟ้าวขึ้นบ้านครับ เดี๋ยวฝนมันตกครับ กะกูกะมากู้เบ็ดครับบัดนี้ มัน สิเป็นตะคือบ่เช้านี้ ผลงานรวมๆเราที่ผ่านมาก็ นับเบิ่งได้ปลาห้าตัวครับผม กับบักเอียบอีกตัวหนึ่ง <laughs> หมายถึงกบดิครับบักเอียบ โอ้หลังหลุดตัวนี้ ยามมาเบ็ดมาสิบกว่าคันครับ นี่แต้มแรกครับ สวยอยู่ตัวนี้ จังสิตายแล้วล่ะ โอ้ยังบ่ตาย <laughs> แต่อ่อนแรงแล้ว ใครอยู่ตัวนี้ เอานี่ นี่ครับแต้มสองเฮา อึ๊บ ไข่โยใส่นี่ โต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 หลุดซะเนาะ บู๊ยหลังนี่ มีตัวบ่วะ เฮ้ยมีตัวอยู่นี่ นี่คือว่าขึ้น แต้มที่สามครับนี่ อืม ตัวก็สีดำอะ <laughs> โอ้ย หลังนี่ครับ เป็นอย่างง้อบัดนี้ ผมอยากเป็นงูอยู่ แต่ปลาก็คือสิบ่อยู่ดอก เนี่ย บู๊ย ลงเบ็ดจน อืม บ่อยู่ครับ ปลาละ อืมเสียดายอะ ปลาอันนี้มันเบิดครับ ปลาเขาข้างขางมันเบิดเลย จักตายเฮ็ดยังเว้ย มึงมาวะ
ยังบ่ได้ทั้งสายอยู่
อืม ครับกะ กูเบ็ดขึ้นมาแล้วครับ นี่ครับผลงานมื้อนี้ ว่าสิมาขัดใส่ว่าซั่นเด้กะว่าสิมีเอาแต่บัก นี่ครับ กะว่าสิเอาแต่บักใหญ่ๆนี่ นี่ บักนี่ บ่เห็นเลยเห็นแต่ใส่นี่ครับ จักโตนี่ได้ปลาทั้งหมดจักโตนี่นับได้เลยว่ามื้อนี้ สองสี่หกแปดแปดโตครับ ผลงานมื้อนี้ แต่ก็มีผิดคิวอยู่ครับตัวหนึ่ง บักเอฟเลย อันนั้นเอฟอีหลี เอฟแบบ หักขาบ่ได้เลยครับ <laughs> ก็ พอได้กินอยู่ครับนี่ก็มีมือใดมือบอเนาะ ก็พอได้กินอยู่ครับนี่ก็มีมือใดมือบอเนาะแต่นี่ครับ ที่เด็ดเซียนแจกบาทนี่ เพิ่นใส่เงียจิเลียด ใส่ปลาเพื่อนตัวใหญ่ก็จะคล้องอีก <laughs> นั่นเจะคล้าของเงียเขียด กะสีซ้ำๆกันละครับแต้มเจ็ดแปดตัวคือกัน แต่ว่าก็เจ้าตัวใหญ่ครับบัดนี้ <laughs> เจ้าของเงียเขียดตัวน้อยของเพื่อนอีก เอา กับพ่อได้อยู่ได้กินทั้งสองคนแล้วครับผม นี่ก็ ก็จะเศร้าแล้วแต่ว่าตะเวนยังบ่มีวี่แววจะขึ้นเลยครับ มัน ครึมมันฟ้าครึมครับฟ้าปิดเบิดเลย เดี๋ยวกะสิขึ้นบ้านแล้วครับบัดนี้เก็บของขึ้นบ้าน ครับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงแค่นี้เนาะครับ อย่าลืมกดติดตามครับผมกดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไป ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม โอ้ย ดีแซ่บเนาะ